ของ ยี่ห้อ TCA 3 เม็ด อีกอย่างหนึ่งเราก็สั่งกรองอากาศมา นี่กรองอากาศแต่งของ datatec อัตราการกินน้ำมันจะดีขึ้นไหม หรือว่าอัตราเร่งจะดีขึ้นขนาดไหน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ ซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะเม็ด เป็นเม็ดของอะไรเรามาดูกัน อ่ะนี่นะครับเป็นเม็ดของ ยี่ห้อ TCA 3 เม็ด ก็ประมาณ300 บาท นี่นะครับ อันนี้เป็นเบอร์15เบอร์15อันนี้เบอร์17ต้องใช้ทั้งหมด6เม็ดนะครับก็2อันนี้ก็600ของเดิม กับชามแต่งที่ใส่อยู่ก็น่าจะเป็นเบอร์14หรือไม่ก็15ล้วน6เม็ด เดี๋ยวเรามาลองกันว่า อัตรากินน้ำมันจะเป็นยังไงเดี๋ยว ผมมีออกทริปพอดี อันนี้อันดับแรกนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราก็สั่งกรองอากาศมา นี่กรองอากาศแต่งของ datatec นะครับ Tornado Air Filter ว่าจะดีแค่ไหนกับเทียบกับกรองเดิม ใช่ไหมเทียบกับกรองเดิมเนาะ ว่ามันจะโอเคไหมเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของมันดีกว่าอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้าง นี่แกะกันสดๆเพียวๆเลยครับราคาก็ นี่ครับตามที่กล่องเขียนไว้ 1,290 บาท เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับอันนี้ทั้งสองอย่างผม ซื้อเอง นี่ ในกล่องมีอะไรไหม ไม่มีอะไรแล้วเอ๊ะอะไรวะอ๋อไม่ใช่ไม่มีอะไรโยนทิ้งไป นี่ก็มีตัวกรอง นี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์ datatec เราเก็บไว้อ่ะนี่เป็นกล่องของเรา มันก็จะมันๆหน่อยเขาน่าจะเคลือบ สารเคลือบ กรองมานะครับ ดม ไม่ใช่ของกินเนาะ ทะลุไหมผมขอส่องกันนะทะลุไหม โอ้ยโอเค ไม่ได้โล่งขนาดนั้น นี่ครับเดี๋ยวไปดูของเก่าที่อยู่ติดรถ ว่าสภาพจะเป็นไงเอานี้ใส่เข้าไปแทนแล้วเดี๋ยว ดูหน้าไมค์กัน ว่า อัตราการกินน้ำมันจะดีขึ้นไหมหรือว่าอัตราเร่งจะดีขึ้นขนาดไหน โอเคไปดูกัน เราก็มาถอดกล่องกันเหมือนเดิม สภาพกอง ล่าสุดนะครับเห็นไหม อ่ะเรามาดูกันอีกทีใกล้ๆนี่นะครับเป็นสภาพกองล่าสุดก็ประมาณ ที่ผมเปลี่ยนไปก็ตอนนั้นน่าจะ 3,000 ตอนนี้น่าจะประมาณหมื่นโลแล้ว 3,000 กับหมื่นโลก็ นี่นะครับสภาพ เป็นขนาดนี้นี่กองที่2ตอนเปลี่ยนตอนกลับมาจากเที่ยวทริป เรียบร้อยแล้วก็ดู สภาพต่างกันไหมนี่ของที่เราจะเปลี่ยนคือนี่ เงี้ย คนละภาพสภาพเลย โอเคไป นี่นะ กองเราถอดออกมาดูปรับฟ้าบ ทุกคนเห็นอะไรไหม เยิ้มเลยนี่คือน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องที่มัน ล้นหรือเกินนะครับมันจะพ่นออกมาทางรูเนี้ยรูเนี่ย2รู พ่นออกมาอยู่ในกองก็ไหนๆก็ถอดกองออกมาแล้วก็ ทำความสะอาดด้วยนะครับนี่ที่กองก็มีหน่อยๆอันนี้ก็ไม่เป็นไรทิ้งอยู่แล้ว โอเค เราไปทำความสะอาดก่อนนะครับไป อ่ะอันนี้เราก็มาถอด ชุดข้างกันนะครับนี่สองตัว ตัวเป็นจุกปิดเฉยๆ2ตัวอย่างนี้2ตัว แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมน่าจะเบอร์5มั้ง อันนี้ก็จะเป็นพุกนี่ครับไหนๆก็จะถอดแล้วก็ ถ้ามีเวลาก็ถอดตรงนี้ ตรงนี้จะมีกองครับมีหินเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ กองอากาศก่อนเข้าชุดสายพานนี่นะครับกองอากาศ ก็จะมีตรงนี้น็อตเบอร์ 10 1ตัว ทีนี้เราก็ มาถอดชุดชามหน้ากันเราก็ถอดฝาข้างมาเรียบร้อย นี่เป็นกระโหลกเราม่วง ขึ้นเหนือมาม่วงเลย แล้วเราก็มาถอดชุดชามหน้ากันนะครับ หลังจากที่จบทริปกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อัตราการกินน้ำมันก็อยู่ประมาณ 23-25 ความเร็วประมาณ 130-140 ถ้าถามผมว่ากรองอากาศช่วยได้ไหม ผมว่าช่วยได้นะครับ ในเรื่องอัตราเร่งให้ดีขึ้น ในการเปิดรอบก็จะดูดอากาศได้เยอะขึ้น บิดติดมือขึ้น ส่วนเรื่องเม็ดที่เราใส่กันมานะครับ เป็น 15 17 เนาะ ก็ถามว่าดียังไง ดีกว่า 15 ล้วนยังไง เม็ด 15 ล้วนก็จะได้รอบต้นที่มากกว่านะครับ ก็คือเม็ด 15 จะทำงานตั้งแต่เปิดคันเร่งเลย แต่ถ้าผมใส่ 15 17 รอบก็จะมากลางกับปลาย ช่วยได้ในการบรรทุกของหนักในการออกทริปอย่างนี้นะครับ เรื่องเม็ดนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ การใช้งานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมถนัดแบบนี้ก็ใส่ 15 17 ถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงเลือกเม็ด TCA และกรองอากาศของ datatec นะครับ เม็ด TCA มีความแข็งแรงทนทานและทนความร้อนสูงสุดได้ถึง 300 องศา ผ่านการทดสอบจากสถาบันยานยนต์ และสถาบันโลหะและวัสดุแห่งชาติ MTEC ด้วยน้ำหนักที่แม่นยำทำให้ได้รับการยอมรับจากทีมแข่งชั้นนำทั่วประเทศ ส่วนกรองอากาศนั้นมีคุณสมบัติการใช้งานแผ่นกรองอากาศ 100,000 กิโลเมตร แผ่นกรองสามารถเพิ่มอัตราแรงบิด 3-10% การทำความสะอาดสามารถทำง่ายๆเลยครับ โดยการใช้น้ำเปล่าล้างนั่นเอง
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืม กดไลค์
กดแตงหรือขอบคุณเพื่อเป็นการสนับสนุน
กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ